เราจะเริ่มออกเดินทางประมาณ 10 นาฬิกานะคะทุกคน
เอาน้ำยัง
ใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงถึง
สี่
ประมาณ 4 ชั่วโมงเหรอ แต่ว่าคิดว่าน่าจะถึงประมาณเที่ยงนะคะทุกคน
สี่ไหมอ้วน
เอาทำไมไม้หัก
ใกล้จะถึงไร่เตชิตแล้วนะคะ อีกประมาณกี่กิโลคะ 5 กิโลนะคะทุกคน อันนี้เป็นถนนเส้นที่ ตัดไปจังหวัดชัยภูมินะคะ เขาเรียกว่าเป็นเส้นเดียวกับไป ด่านขุนทดใช่ไหมคะ เรากำลังจะไปบ้านกกลึกนะคะทุกคน นี่ทางเข้านะคะ ทางเข้า ไร่เตชิตนะคะ ขับเข้ามาจากถนนใหญ่ อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วค่ะ การเดินทางก็สะดวกดีเพียงแต่ว่าถนนอาจจะ มีปัญหาขรุขระนะคะ ต้องขับรถอย่างระวัง ข้างหน้านี้ใช่ไหม เลี้ยวขวานะคะ เห็นแล้วต้นกล้วย
อุ้ยห่อกล้วยไว้ตรงนี้มาบูไฮเลย
นี่คือค่ะ นี่ค่ะ นี่คือต้นกล้วย นี่ทางเข้านะคะ มาถึงแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะจอดนี่ก็ได้ดอก
อาหารนะคะ ส้มตำ
นี่แหละกินอันนี้แหละ
ปลาแห้ง
มีไข่
ปลาแห้งทอด ไข่
นางเป็นยูทูบเบอร์
ข้าวเหนียวเขี้ยวงู
โอ้โหทำไมสวย
ฮะ ไออย่างนี่ลุง
อ๋อนี่แหละ
ข้าวเหนียวเขี้ยวงู
อ๋อ เรามาถึงไร่เตชิตแล้วนะคะ
มาถึงแล้วเฮือนซ่าน
ทุกคนกำลังจะกินข้าวเพราะว่าหิวมาก
ที่พี่อ้อชอบบอกว่าข้าวทำไมมันเม็ดสวยจังเลยอ่ะ
ครับ อ่ะขนมจีนอยู่นี่ครับคุณลุง
อ๋อ บรรยากาศ
เตรียมให้แล้ว
ปลาก็เราก็เลี้ยงเองใช่ไหมคะ หมักเอง ตากแห้งเอง
กินเอง
พูดอะไรหน่อยกับกล้องหน่อยได้ไหมคะ
กำลังกิน
คุณชอบ
กำลังกินร่วมแซบ จกแซบนัวตัว
เออแล้วกินอยู่
ตอนเย็นอ่ะตรงโน้นมันไม่ร้อนเอาละอ๋อเอามานั่ง
ไหนตรงไหนคะไม่ร้อน
ตรงตบเล้าไก่อ่ะ
อ๋อ เรากำลังจะไปไหนคะเนี่ย
ไปดูกล้วยค่ะ
ไปดูกล้วย
ตามมา
ปลูกเองใช่ไหมคะเนี่ย
ปลูกเอง
ใช้เวลาปลูกนานไหมคะ
8 เดือน
8 เดือน พื้นที่ที่ใช้ในการปลูก
ไปดูเอาเอง
พื้นที่หน้าบ้าน
นี่นะอ้อรู้ไหมต้นอะไรเนี่ย อะโวคาโด
ต้นอะไร อะโวคาโด
เพราะว่าสี่ต้นแล้วเขาขอแบ่งไปสองต้น
อ๋อเพาะได้เองเลยเหรอ
จะไปปลูกสวน
แล้วเราจะไปปลูกที่ไหนคะอะโวคาโดเนี่ย
โคกหนองนา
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 ตรงนี้ไม่ใช่โคกหนองนาใช่ไหมตรงนี้คือ
นู่นนู่นนู่นเดินไปเดินไปเดินไป
บริเวณบ้านที่อยู่โซนด้านหน้าติดกับถนน นะคะเราไม่ใช่ยังไม่ใช่โคกหนองนา ว้าว
นี่ตัดไปรอ
โอ้โหกล้วย เยอะมากเลยค่ะกล้วยหอมทองนะคะ โอ้
หวีหนึ่งก็ประมาณ50 บาท
หวีละ50 บาท
ประมาณ
ประมาณนี้
นี่ตัดเมื่อเช้ามันสุกคาเพีย
อ๋อ ดูสิคะ บริเวณของกล้วยที่ใช้ปลูก ก็ใช้พื้นที่ไม่ได้เยอะมากนะคะแต่ว่าการดูแล ต้องใส่ปุ๋ยรดน้ำ
แต่ขี้วัวค่ะ
ใส่ขี้วัว การรดน้ำนี่คือเราเปิดเป็นสปริงเกิลใช่ไหมคะ
สปริงเกอร์นั่นแหละ
อ๋อไม่ใช่สปริงเกิลสปริงเกิล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วิกกี้อยู่ที่ไร่เตชิตนะคะอยู่ที่สวนของคุณลุงและก็พี่สาวของวิกกี้เองค่ะ บรรยากาศของ ไร่เตชิตตอนเย็นนะคะก็เป็นเวลาตอนนี้ ประมาณ 14 นาฬิกานะคะกำลังให้อาหารน้องวัวอยู่ค่ะ บรรยากาศโดยรอบๆนะคะ ก็พี่สาวแล้วก็พี่เขยก็ จะออกไปตัดหญ้าเนเปียนะคะแล้วก็มาปั่นให้น้องวัว กินสดๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ หญ้าเนเปีย ที่ปั่นออกมา กลิ่นมันก็จะหอมนะคะเนี่ยวัวบางตัวไม่อยู่ในคอกนะคะ เนี่ยเป็นลูกวัวนะคะ บรรยากาศที่สวนก็อยู่กันสบายๆนะคะ เป็นแบบ หมู่บ้านเกษตรกรนะคะ แล้วก็อยู่กันแบบ บ้านๆนะคะ ก็มีน้องหมา เฝ้า บ้านเฝ้าวัวนะคะ สวัสดีค่ะพี่ประภา พี่ประภาขอสัมภาษณ์พี่ประภาหน่อยได้ไหมคะ
สัมภาษณ์เลย
พี่ประภามาอยู่ที่ บ้านโกกลึกที่โคราชนี่กี่ปีแล้วคะ
10 ปี11ประมาณ11 ปี อืม ประมาณนี้แหละ
ใช้เวลาในการทำเกษตรให้ได้ขนาดนี้ที่มีทั้งวัวทั้งปลาทั้งปลูกผักปลูกกล้วยเนี่ยใช้ระยะเวลา
แต่ว่า วัวนี่เพิ่งทำมา3-4 ปีนี้
อ๋อเหรอคะ
เออ ทำหญ้าก่อนปลูกหญ้าทีนี้ก็เรามีหญ้าเราก็หาวัวมาเลี้ยง จากแม่หนึ่งก็เป็นสองแม่เป็นสามแม่จนเข้าทุกวันนี้
อืม อื
ใช้ประมาณ 3 ปีจะเข้า4
ม
ปีนี้แหละ
แล้วแล้วนอกจากจะเลี้ยงวัวทำการเกษตรแล้วอ่ะเห็นพี่ประภายังมีปลูกกล้วยปลูกหอมกระเทียมปลูกถั่วไปด้วยเนี่ยที่เวลา
อืม
พี่ประภามีเวลาในการบริหาร เวลายังไงอะคะ
อืมกล้วยเนี่ยคุณลุงก็จะเป็นคนดูแล
อืม
ส่วนหอมกระเทียมเนี่ยเขาจะทำนาทำแปลงผักให้เราจะเป็นคนปลูกแล้วก็ดูแลเองจนถึงวันขุด3 เดือน
อืม อืม
หอมกระเทียมใช้เวลา3 เดือน
อืม
กล้วยใช้เวลา8 เดือน8 เดือนก็จะออกปีเสร็จแล้วตัดปีเสร็จก็อีก2 เดือนก็ได้กล้วยสุก
อืม
ก็พอดีค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะออกไปโคกหนองนานะคะทุกคน เรามาถึงโคกหนองนากันแล้วนะคะทุกคนพี่ประภาก็จะพา
โอ้ปลาเยอะ
พวกเรา
อืมมันตบมือสิเดี๋ยวมันก็มา
เดินชมโคกหนองนากัน
มาดูมาดูมาดูทางนี้
อ้าวตบมือด้วย
มารอละอาหารเนี่ยย่าหมักไข่อยู่ในถุง
โอ้
ไม่หมด
ไหนบอก
ให้อาหารนี่อันนี้อาหารเม็ด
ต้องให้อาหารอะไร
อาหารเม็ดก็ได้อันนี้อาหารหมัก โอเค นี่แล้วเอาคู่เล็กไหมไปอีกหนึ่งคู่แล้ว นี่กระเทียมนะคะกระเทียมไทยจากสวนค่ะ
สวยมาก
ยังมัดเองมัดเมื่อวานเนี่ยยังไม่ได้หนีบรากให้เลย
สวยมากเลย สวยมาก
ของเธอนะอันเนี้ย
โอเค
อันนี้ให้พี่นายกับเจ๊อ้น
อืมสวยมากเลย
เนี่ยมันจะออกสีม่วงๆกระเทียมไทย
มันต่างจากกระเทียมทั่วไปยังไงอะคะกระเทียมไทย
ส่วนใหญ่กระเทียมจีนน่ะกลิ่นมันจะไม่แรงนี่กระเทียมไทย
อ่า
อันนี้ปลาอะไรเนี่ยทำไมตัวใหญ่ก็มี
ปลายี่สกปลาตะเพียน ปลาเทโพ
มีตัวใหญ่ด้วยนะ
มี
ให้อาหารปลา
เอาไปแบ่งกันนะคะกระเทียมน่ะเพราะว่าฉันยังไม่ขูดฉันอุตส่าห์ถอนมาให้ก่อนใบมันยังไม่แห้งเลยเนี่ย
ได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่ประภา
นี่ก็หอม
พี่สาวของวิกกี้เองก็เป็นเกษตรกรเต็มตัวนะ
โอ้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
นี่หอมจะเอากี่คู่
คะ
อุ้ย
พอแล้วให้แค่นั้นพอ
พอแล้วค่ะ
เดี๋ยว
ให้พอเป็นพิธี
เดี๋ยว
เอาคู่ใหญ่ๆให้
เดี๋ยว เดี๋ยวกินไม่หมด
อ่ะไม่เป็นไรอยู่ได้3 เดือน
อ่า
นี่ก็มัดเองเนี่ย ไม่แบบอันนี้
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
ให้พี่อ้อหิ้วขึ้นเครื่องกลับบ้านสิ
ให้ขึ้นเครื่องกลับบ้านก็ได้นะ
มา หอมใหม่ค่ะไม่เป็นไร ตรงไหน
ตรงนู้นนะคะที่ไถอ่ะ
อ๋อ กระเทียมปลูกอ้อยแล้วมั้ง นี่กระเทียมใกล้จะพอขูดแล้วแปลงนี้โน่นแปลงโน้นมีผัก แปลงนี้มันจะหมดละ เนี่ย ฉันถอนไปให้หน่อยนึงรวมอันนี้ เดี๋ยวนะฉันจะไปให้ปลาก่อน ไปเดินอ้อมไปทางโน้นแล้ว
อื
พาไปดูผัก
มปลาเดินอ้อมไป
อ้าว
พาไปเก็บผัก
ค่ะ
อะไร
ไปทางโน้นสิถั่วมันวายแล้วนะเธอ
อาจารย์
เนี่ยถั่วมันหมดรุ่นแล้ว
อาจารย์ไม่มีคนขับรถให้เหรอ
มันเหลือไม่กี่ฝักแขวนเนี่ยนะเห็นไหม ถั่วแค่กิ่งอยู่
ไหน
ไม่
ข้างล่าง
อ๋อถั่วฝักยาวอันนี้เหรอ
อาจารย์นั่นนี่อาจารย์ไปทำงาน
นี่มีมะเขือเทศมันยังไม่สุกนะ
มีคนขับรถให้หรือเปล่า เออ
มะเขือเทศ
เรารอไปแปดริ้วเรารอไปแปดริ้ว
ถั่วมันหมดแล้วไงมันวายแล้ว
อาทิตย์ถัดไปแกจะไปแปดริ้วอาจารย์
นี่ก็มะเขือเทศ มันหมดรุ่นแล้วถั่ว
เออนั่นแหละ
มันหมด มันเหลือแต่ฝักเล็กๆ
อืม
อืม
นี่ไง มันออกดอกอยู่
จะเอาอะไรไหม
หมดค่ะ
เหลือแค่นี้เหรอคะ
ไม่
โอเค
ไม่รู้มี
ได้ค่ะ
โน้อ้อมไปทางโน้นค่ะ
แค่แดด
ไปเลยค่ะ
ตามมาค่ะ
มะละกอเอาไหม โอเค จ้ะจ้ะ จ้ะ
เดินไปเลยตามทางเลยนี่
ยัง
หา เห็นไหม จะพาไปถอนทางโน้น ไม่นั่นเขาจะล้างส่งร้านค้าด้วย
เกาะติดชีวิตพี่ประภานะคะ
อันนี้เพิ่งได้ อันนี้เพิ่งเดี๋ยวเสียอันนี้เพิ่งได้เดือนเดียว
ปลูกได้1 เดือน แล้วตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นปลูกอะไรคะ
ข้าวโพดค่ะ
อ๋อ บริเวณตรงนี้
ปลูกของกิน แล้วก็ต่อน้ำมา
จะปลูกข้าวโพด ตามติดชีวิตเกษตรกรนะคะ เราได้ผักมา1ตะกร้า ดูสิคะ ผักปลอดสารพิษ สดๆกรอบๆ
นี่เพิ่งปลูกมาเลยยังไม่งาม
อ๋อ โอเค ต้นนี้จำได้ละ
เก็บเอาเลย เอามีดที่ตัดเอา
เดี๋ยวจะเก็บผักคะน้าไปฝากเพื่อนๆนะคะ เมื่อกี้เก็บผักกาด แล้วก็เก็บต้นหอม ทีนี้เราจะมาเก็บผักคะน้ากันนะคะทุกคน ว้าว
สวยมาก
สวยมากเลย นี่ได้มะละกอด้วยได้มะละกอ ไหนคะโชว์มะละกอหน่อยสิคะ ว้าว
มะละกอแบบว่ากรอบมาก
โอ
แล้วก็
้
จุลินทรีย์เลยเนี่ย
โอ้ ขอบคุณพี่ประภามากเลยนะคะ วันนี้ค่ะ มาเยี่ยมโคกหนองนานะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ ดูบรรยากาศพระอาทิตย์ตกเย็นนะคะทุกคน
สวยมาก
วิวดีมากเลยค่ะ แล้วรดน้ำผักแบบ
และที่สำคัญนะ ใกล้จะถึงเวลาถอนกระเทียมแล้วนะคะ
ถอนกระเทียม
ปกติเขาต้องมีเสียมด้วย นี่กระเทียม
อ๋อ
เนี่ย เห็นไหม
เราใช้มือถอนเลยเหรอคะ
ไม่เราต้องรดน้ำก่อนไม่งั้นมันก็ไม่ขึ้นมันขาด
อ๋อ ทุกคนเห็นต้นข้างหลังของพี่ประภาไหมคะ นั่นคือ signature ของโคกหนองนาบ้านไร่เยาว์ประภาเลยนะคะ นั่นคือต้นอะไรคะคุณพี่
สะเดาค่ะแลนด์มาร์ค
สะเดานะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูใกล้ๆนะคะ
แลนด์มาร์คค่ะ
เป็นแลนด์มาร์คนะคะของ โคกหนองนาบ้านไร่เยาว์ประภานะคะ แล้วก็ชมพระอาทิตย์ตกเย็นนะคะ
นี่ไปถ่ายตรงนี้เนี่ยคลองตรงนี้สวยมากเนี่ย
คลองตรงไหนคะ พาไปเลยค่ะ
ถ่ายตรงนี้ถ่ายเฉียงไปทางโน้น เราเห็นพระอาทิตย์นิดนึง
นี่เป็นปั๊มน้ำนะคะ ดูดน้ำจากคลองขึ้นมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วเราก็จะสูบจากบาดาลมาเติมบ่ออีกทีหนึ่ง
อ๋อบ่อบาดาลอยู่ตรงไหนล่ะคะ
นี่ข้างล่างค่ะ นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไหนคะไหนคะ
ที่มีศาลานะคะ ที่มีท่ออยู่นะคะนั่นนั่นนั่น แล้วเราก็จะพอน้ำตรงนี้ลดเราก็จะดึงน้ำตรงนั้นมาใส่ตรงนี้ปลาก็จะได้เปลี่ยนน้ำไปในตัว
อ๋อ อ๋อ ทำให้ระบบหมุนเวียนของน้ำดีนะคะทุกคน
พอเสร็จ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่
วันนี้ก็จบ1 day นะคะที่
นี่หัวใหญ่ไหมคะ กระเทียม
ว้า
นี่กระเทียมไทยแท้ๆใช่
ว กระเทียมไทยแท้ๆมันดีกว่ากระเทียม ประเภทอื่นยังไงคะ
จีน กระเทียมไทยกลิ่นมันจะแรง และเก็บไว้เป็นปีไม่มีรีบไม่มีฝ่อ
อ
ถ้ากระเทียมจีนน่ะ
ืม
แค่แกะไว้ก็รีบแล้ว
อ๋อ กระเทียมไทยต้องที่ไร่
อืม เตชิต
เตชิตหรือ
เท่านั้น
โคกหนองนาบ้านไร่เยาวภานะคะ เดี๋ยวจะเก็บไปฝากทุกคนค่ะ วันนี้
ก็บอกว่าอีกประมาณ เดือนมีนาคม เจอกันอีกทีขุดกระเทียม
โอเค บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ